สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ได้เข้ามาจะมาสรุปสองตัวล่างโค้งสุดท้าย ให้นะครับว่างวดนี้จะได้เด่นตัวไหนบ้างนะครับก็ลองมาชมมาดูกันครับ ผมก็จะเอาเด่นมาตัดเหมือนเดิมนะครับเด่นก็ งวดนี้ก็มี สองตัวนะครับเด่นนะครับผมก็จะให้สองตัวนะครับ งวดที่แล้วก็ให้เด่นตัวเดียวเลขสี่ก็พอดีเลขสี่ไม่มานะครับ ก็ขึ้นบนนะครับเลขสี่นะครับงวดนี้ก็จะให้ เพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วิ่งล่างให้สองตัวนะครับงวดนี้นะครับวิ่งล่างให้สองตัวนะครับผมก็จะมาตัดภายใน ยี่สิบสี่คู่ชุดนี้ให้นะครับ ก็จะมีเด่นสองตัวนะครับเด่นวิ่งล่างนะครับ วันนี้ก็ เห็นไหมครับผมก็จะใช้สูตรใหม่นี่นะครับสูตรใหม่ก็เป็นงวดแรกนะครับสูตรนี้นะครับผมก็จะมาตัดภายในยี่สิบสี่คู่ชุดนี้ให้นะครับ ก็เข้ามาอยู่ประมาณสี่งวดรวดนะครับที่ผ่านมานะครับสองตัวมาตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเด่นล่างสองตัวมาตัวหนึ่งนะครับ งวดนี้ก็จะได้แปดกับเก้านะครับแล้วก็สูตรนี้นะครับสูตรหลักสิบล่างนี้นะครับ ก็หลุดไปสองงวดนะครับที่ผ่านมานะครับใหม่สิบล่างนะครับ ก็หลุดมาตั้งแต่ ที่ผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลก็ออกที่หนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็เดินเข้ามาหลักสิบมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จะมาหลุดงวด ที่สิบสี่นี้ที่ออกแปดเก้านะครับพอดี ตามสูตรก็มีสาม สี่ ห้านะครับพอดีผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลก็ออกที่แปดเก้านะครับ งวดนี้ก็ถือว่าหลุดไปนะครับในกระดานนี้ไม่มีแปดและไม่มีเก้านะครับ ตามสูตรก็มีสาม สี่ ห้านะครับ แล้วงวดนี้เรามาติดตามดูนะครับว่างวดที่สิบห้านี้ งวดนี้ ตามสูตรแล้วก็จะได้แปด เก้า ศูนย์นะครับผมก็จะเอามา เอาสูตรใหม่นี่มาตัดนะครับ มาชนกันนะครับว่าพอดีก็มาชนเลขแปดกับเลขเก้านะครับภายในงวดนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ เพิ่งจะได้มานะครับผมก็จะมาประกบ กับสูตรเก่าสูตรนี้นะครับหลักสิบนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็ ลองมาดูงวดที่ออกหนึ่งสี่นะครับพอดีสูตรนี้ก็ได้หนึ่ง สอง สามใช่ไหมครับก็ออกหนึ่ง สี่พอดีสูตรนี้ก็ได้หนึ่งกับสองก็ออกหนึ่ง สี่ก็มาชนหนึ่งกับสองนะครับงวดนี้นะครับ ที่ออกหนึ่ง สี่นะครับ แล้วก็งวดที่ออกเก้า หนึ่งก็ สูตรนี้ก็ได้หนึ่ง สอง สามนะครับสูตรนี้ก็ได้หนึ่งกับสองนะครับก็มาชนหนึ่งกับสองผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่เก้า หนึ่งก็มาเข้าอยู่ที่เลขหนึ่งนะครับ แล้วงวดนี้ ที่ออกแปดห้านะครับก็ได้หกเจ็ดแปดนะครับสูตรนี้ได้หกเจ็ดแปดและอีกสูตรหนึ่งก็ มีแค่สองตัวนะครับก็ได้สี่กับห้า งวดนี้ไม่ชนนะครับสูตรนี้มาตัวหนึ่งสูตรนี้ก็มาตัวหนึ่งนะครับถ้าไม่ชนก็มาประกบคู่ก็น่ามีโอกาสนะครับ แล้วสูตรนี้ งวดที่ออกแปดเก้าได้สามสี่ห้านะครับผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่แปดเก้าสูตรนี้หลุดนะครับ สูตรนี้หลุดแต่ว่าสูตรนี้ก็ยัง ได้แปดกับเก้าก็มาทั้งสองตัวเลยมาแบบ ตรงหลักเลยนะครับแปดก็มาอยู่ที่หลักสิบ เก้าก็มาอยู่ที่หลักหน่วย ก็มาทั้งสองตัวเลยงวดนี้แล้วงวดนี้ล่ะครับงวดนี้ตามสูตรสูตรนี้สูตรใหม่นี้ก็ได้แปดกับเก้านะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ แล้วสูตรเก่านี้ก็ได้แปดเก้าศูนย์นะครับก็มาจับชนกันก็มาชนอยู่ที่เลขแปดกับเลขเก้านะครับพอดีผมก็จะมาตัด ภายในยี่สิบสี่คู่ชุดนี้ให้นะครับก็ถือว่าเด่นวิ่งล่างนะครับผมให้เลยนะครับเด่น วิ่งล่างนะครับ ก็ให้แปดกับเก้านะครับงวดนี้นะครับ เป็นตัววิ่งนะครับ ถ้าสายวิ่งก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่าแปดกับเก้านี้ จะมีโอกาสมาตัวใดตัวหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเลขแปดก็มาสองงวดแล้วนะครับ มาหลักสิบเลยออกแปดห้าแล้วก็มาแปดเก้านะครับ แล้วงวดนี้ก็ตามสูตร มาชนกันก็ได้แปดกับเก้านะครับว่าเลขแปดจะเดิน เข้ามาอีกหรือเปล่านะครับก็ไม่รู้นะครับว่าอนาคตจะมีโอกาสมาอีกหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูนะครับพิจารณาดูนะครับว่าแปดกับเก้านี้จะมีโอกาสตัวไหนมานะครับผมก็จะมาตัด ภายในยี่สิบสี่คู่ชุดนี้ให้นะครับว่า มีชุดไหนบ้างที่ว่าติดเลขแปดกับเลขเก้านะครับก็จะมีอยู่แถวนี้นะครับ ก็จะมีแถวเลขแปดก็จะมีแปดสาม แล้วก็แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะครับถ้ามีแถวเลขเก้าก็จะมีเก้าสาม แล้วก็เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณ แปดชุดนะครับ มีแปดชุดเต็มนะครับ ที่ติดเลขเก้านะครับ เลขเก้าก็มีสี่ชุดมีเก้าสามและเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับแล้วก็ที่ติดเลขแปดนะครับภายในยี่สิบสี่คู่ชุดนี้นะครับ เป็นสูตรเต็มนะครับก็ จะมีแปดสามและแปดสี่ แปดห้าและแปดหกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเคาะให้นะครับสรุป ผลสองตัวล่างรัฐบาลให้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาล่างวางไว้ตรงนี้ให้นะครับก็จะมี แปดชุดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเคาะให้เลยนะครับแปดชุดก็จะมี แปดสามใช่ไหมครับแล้วก็แปดสี่ แปดห้า แล้วก็แปดหกนะครับ แล้วเลขเก้าแถวเลขเก้าก็จะมีเก้าสาม เก้าสี่ แล้วเก้าห้านะครับ แล้วเก้าหกนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะมีอยู่ประมาณแปดชุดนะครับ มีแปดชุดนะครับที่คัดมานะครับจาก ยี่สิบสี่คู่ชุดเอาเด่นมาตัดก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับแปดชุดนะครับ แปดชุดนี้ก็จะมีโอกาส เข้าหรือเปล่านะครับก็ต้องมา พิจารณาดูนะครับ ผมก็จะมาเคาะเด่นให้เลยนะครับภายในงวดนี้นะครับ งวดนี้จะเคาะเด่นให้นะครับ ก็มาดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็จะมี จะมีอยู่ที่ติดเห็นไหมครับจะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ หลักหน่วย ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณ กี่งวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็สิบสี่งวดนี้นะครับที่จะถึงนี้ก็ ก็หลุดอยู่งวดหนึ่งนะครับที่ออกเบิ้ลสีสีนี้นะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับพอดีทั้งหมดทั้งมวลก็ หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ แล้วงวดนี้ก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับผมก็จะมาจับตรงนี้ให้อีกนะครับว่า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม จะมีติดตัวไหนบ้างนะครับภายในแปดชุดนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีติดอยู่ที่แปดสามและเก้าสามนะครับ ถ้าเอาหลักหน่วยมาตัดให้นะครับ หลักหน่วยมาซอยตัดให้อีกทีหนึ่งก็จะมี ที่ติดหลักหน่วยก็มีแค่เลขสามนะครับแปดสามและเก้าสาม ผมก็จะให้เด่นสองชุดนี้เลยนะครับเด่นนะครับเคาะให้เลยนะครับ เด่นนะครับ เด่นล่างงวดนี้นะครับ เคาะเด่นให้เลยนะครับ ก็จะมี แปดสามนะครับงวดนี้นะครับแล้วก็เก้าสาม ชุดรองก็จะมี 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 แปดสี่ แล้วก็แปดห้า แล้วก็ แปดหกนะครับ แล้วก็ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับอันนี้จะเป็นชุดรองนะครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ แต่ชุดเด่นผมก็เคาะให้ประมาณสองชุดนะครับ สรุปสองตัวล่างโค้งสุดท้ายงวดนี้นะครับ ก็ได้แค่สองชุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดรองนะครับ ชุดรองก็จะมีหกชุดนะครับ ชุดรองก็จะมีประมาณหกชุดนะครับถ้า เพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมเห็นต่าง ภายในสองชุดนี้นะครับเพื่อนๆก็เลือกประมาณหกชุดนี้ ไปลุ้นดูนะครับเพราะว่า ชอบส่วนตัวก็มีประมาณนี้นะครับ แปดสามแล้วก็เก้าสามนะครับ เน้นก็เน้นสองชุดนี้นะครับเน้นก็สองชุดนี้เด่นเคาะเด่นล่างให้นะครับ เน้นนะครับ เน้นก็เน้นสองชุดนี้นะครับ พอดีก็มาติดหลักหน่วยก็มีแค่เลขสามนะครับ ก็มีแค่เลขสามภายในแปดชุดนี้นะครับเห็นไหมครับ แปดชุดนี้ก็มีแค่เลขสามติดหลักหน่วย หลักหน่วยนี่ก็สิบกว่างวดก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับที่ออกเบิ้ลสี่สี่นี้นะครับในกระดานนี้ก็มีห้า หก เจ็ด แปด พอดีผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่สี่สี่ใช่ไหมครับ ก็หลุดไปนะครับหลังจากนั้นก็เดินหน้า เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วงวดนี้งวดที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่ง หกเจ็ดนี้ก็เป็นงวดแรกนะครับ ว่าจะผ่านหรือเปล่าหลักหน่วยนี้นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามว่าจะมาตัวไหนนะครับพอดีผมก็มา มาตัด ภายในแปดชุดนี้ให้อีกทีว่าศูนย์ หนึ่ง สอง สามว่ามาติดชุดไหนกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาติดแปดสามและเก้าสามนะครับผมก็เคาะเด่นให้เลยนะครับเคาะเด่นก็ให้เน้นๆสองชุดนี้นะครับชุดรองนี่ก็เป็นชุดกันชุดรองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้ประมาณสองชุดนะครับสองชุดเด่นนะครับ สองชุดเด่นนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ มาฟังคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสรุป ผล สองตัวล่างโค้งสุดท้ายให้นะครับก็เคาะเด่นให้ก็มีแค่สองชุดนะครับก็มีแปดสามและเก้าสามนะครับชุดรองก็จะมี แปดสี่ แปดห้า แปดหก แล้วก็เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ถ้าท่านไหนก็ ไม่มีทุนมากก็ เอาสองชุดนี้ ไปลุ้นกันนะครับแปดสามและเก้าสามนะครับถ้าท่านไหนมีทุนมากก็ลอง กันชุดนี้ไปด้วยนะครับกันหกชุดนี้นะครับเผื่อ ที่ผมเคาะให้อาจจะไม่มาอาจจะมาเป็นชุดรองก็ได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับตัวเลขนี้นะครับเพื่อให้เป็นแนวทางนะครับ ก็สรุปสองตัวล่างโค้งสุดท้ายงวดนี้ก็เคาะเด่นให้ก็มีแปดสามและเก้าสามนะครับชุดรองก็มีแปดสี่ แปดห้า แปดหก แล้วก็มีเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืม กดติดตามมาให้ด้วยนะครับเพื่อ มีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนกันนะครับ เพื่อจะได้ดูอย่างต่อเนื่องนะครับ คลิปนี้ก็ ลาท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆไปก่อนนะครับ